วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับผม คาวาซากิ ฟรอนทาเล่ ทีมดังเจลีกของญี่ปุ่นนะครับได้ประกาศข่าวร้ายเมื่อยืนยันว่าชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทยนะครับต้องพักนานถึง 2 เดือนหลังจากได้รับบาดเจ็บจากศึกฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีก 2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม I นะครับ ในเกมที่ชนะกว่างโจว FC เมื่อวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2022 นะครับผม โดยชนาธิปนะครับออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในเกมดังกล่าวแต่ต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 13 นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณขาขวาจนเล่นต่อไม่ไหวนะครับ โดยล่าสุดนะครับคาวาซากิ ฟรอนทาเล่นะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่าชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับจะต้องพัก นานกว่า 6-8 สัปดาห์นะครับจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับส่งผลให้เจ้าเจนะครับจะพลาดช่วยทีมชาติไทยลงเล่นเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ ประเทศอุซเบกิสถานนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับให้ชนาธิปนะครับหายเจ็บเร็วๆนะครับผม สุดท้ายนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายครับ